โอ้เมียง สวัสดีครับ พวกเราหกทับหนึ่งนะครับ ผมนาย Jiraphat Srimanee
ดิฉันนางสาวศิลปภาสอนอกค่ะ
ผมนายจักรพัฒน์พิจิตรวันนี้เราไปเที่ยวไหนกันครับ
สกลค่ะ เราไปเที่ยววัด
นี่ครับมาดูบร รยากาศตอนเช้ากันนะครับ <laughs> บ๊ายบาย เจอกันที่วัดนะครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดถ้ำผาแดดนะครับ
ที่แรกของเรานะคะถ้ำผาแดด
เฮ้ยหนาวมากครับหนาวมาก
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศ
นี่มี มีบวยด้วยครับวันนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ หนาวดีไหม
เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในนะคะ ไปเลย
และตอนนี้เราก็อยู่บนรถกันแล้วนะครับ เรานั่งรถขึ้นไปไกลมากเลยครับ ระยะทางไกลมาก แล้วก็หวาดเสียวมากครับ อ่า ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ นี่ครับเป็นประตูทางเข้าไปข้างบนนะครับ
ตอนนี้เราถึงที่ถ้ำผาแดนแล้วนะคะ เรากำลังจะขึ้นไปชมค่ะ กดรับตรงรับฟังตอนต่อไป
ไปไปเลย
และนี่ก็เป็นจุดแรกหลังจากที่เราขึ้นมาบนเขานะครับ เป็นศาลาโรงครัวหอฉันอุดมสมบูรณ์ครับ เราเข้าไปดูกันเลยนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรครับ ตามมาเลยครับ อ่า เดินไปเดินไป เฮ้ย มองอะไรอ่ะ เดินเข้าไปดิ <laughs> ข้างในเต็มไปด้วยเสาไม้ แท่งใหญ่มากเลยครับ แล้วก็สวยงามมาก แล้วก็ทางซ้ายของเราก็จะเป็นพระรูปหนึ่งนะครับ แต่ผมก็ไม่ทราบชื่อนะครับว่าท่านชื่ออะไรนะครับ ก็ ก็กราบไหว้ขอพรกันนิดนึง ผมก็ได้ขอไปว่าขอให้ผมติดมหาลัยที่ผมได้สมัครไปนะครับ หวังว่าท่านจะอวยพรให้ผมนะครับ หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จนะครับ เราก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆครับ เดินขึ้นมาจะบอกว่าแค่จุดแรกก็เหนื่อยมากครับ อ่า แล้วก็อันนี้นะครับเป็นที่เขาให้เขียน เขียนคำลงไปอะไรสักอย่างครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน และนี่ก็เป็นจุดที่สองนะครับ หลังจากที่เราเดินขึ้นมาเจอนะครับ ก็เป็นองค์ท่าน ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนเดิมว่าท่านชื่ออะไรนะครับ ก็พี่ฟ้าของเราก็ได้ไปกราบไหว้นะครับ ไปดูพี่ฟ้ากันเลยครับ
องค์นี้คือ เอ่อหลวงปู่ทวดนะคะ ไปค่ะ เราไปไหว้กัน
จากนั้นก็เป็นจุดที่สามนะครับ เราก็ได้ซื้อเหรียญไปโยนนะครับ ตามคำปรารถนาที่เราจะโยนได้นะครับ ซึ่งพี่ฟางเราก็ได้ซื้อมาหนึ่งถ้วยนะครับ ส่วนผมไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่าตังค์หมด <laughs> ไปดูกันนะว่าพี่ฟ้าจะโยนเข้าได้สักอย่างหรือเปล่า แล้วก็อยากบอกว่าข้างบนลมแรงมาก แถมอากาศก็หนาวมากครับ ซึ่งแบบผมนี่แบบเสื้อแขนยาวก็ไม่ได้เอามาด้วย ถึงจะมีแดดนะครับ ก็ยังหนาวเหมือนเดิมนะครับ ข้างบนก็มี อ่า เพื่อนๆของเราเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งพี่ฟางเราก็ได้โยนไปนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะไม่น่าเข้าสักอันครับ ก็ดูไปนะครับว่าพี่ฟางเราจะโยนเข้าหรือเปล่า ดูทรงก็ไม่น่าเข้าเหมือนที่พูดมาข้างต้นนะครับ ดูเหมือนจะไม่มีดวงด้านนี้นะครับ อืม ดู ดูครับ ดูเขาขอพรไป <laughs> ดูครับ ดูเขาโยนไม่เข้า ดอกนี้ก็ไม่เข้า ไม่น่าเข้าสักอันหรอกครับ ไม่มีดวงครับคนนี้ <laughs> อันนี้ก็เป็นจุดที่สามนะครับ เป็นป่านะครับ บอกเลยว่าสวยมาก ซึ่งพี่บอลของเราถ่ายมาได้แบบอะไรเนี่ย บอกให้ถ่ายดีๆก็ไม่ถ่าย ดูคนเจ็บถ่ายนะครับ ผมบอกให้ถ่ายดีๆ ดูหน้าครับ ดูทำทำหน้า บ๊ายบายอะไร บ๊ายบายอะไร จากนั้นเราก็เริ่มหิวนะครับ เราก็เลยแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันสักหน่อยนะครับ หลังจากที่เราเดินขึ้นเขามานานมาก ก๋วยเตี๋ยวก็รสชาติก็โอเคนะครับ อร่อยนะครับ อร่อยมาก ดูพี่ฟ้ากินสิครับ ดูหน้าเขามีความสุขนะครับ ดูหน้าพี่บอลครับ <laughs> Enjoy eating ครับ หลังจากที่เรากินเสร็จนะครับ เราก็อยากกลับลงไปข้างล่างแล้ว เพราะว่าแบบเหนื่อยมาก แล้วข้างบนก็หนาวมากครับ แล้วก็เลยมาต่อแถวขึ้นรถลงไปข้างล่างนะครับ หลังจากที่เราลงมานะครับ ครูแฟดก็ได้เลี้ยงผลไม้เรานะครับ ซึ่งอร่อยมาก ขอบคุณครูครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานที่ที่สองนะคะ ยังอยู่ที่สกลเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดธาตุ
เชิงชุมครับ
ไปค่ะ
หลังจากที่เรามาถึงนะครับ เราก็ได้มาไหว้แล้วก็เสี่ยงเซียมซีนะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศของวัดโดยรวมนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสวยมาก แต่ก็แอบร้อนนิดนึงนะครับ แล้วก็อยากบอกว่าน้ำมะพร้าวที่นั่นอ่ะ อร่อยมาก อร่อยสุดๆ ไปจุดที่สามกันเลยครับ
นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่สาม
ที่ไหนอะ
เราอยู่ที่อุทยานบัว
บัวหลวงครับ
บัวหลวง
ไปชมบรรยากาศกันเลยครับ
ที่ ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะคะ
จริงจัง
ที่นี่แบบเป็นที่ฮิวใจนะคะ บรรยากาศร่มรื่น
โอ้ยดูดูเกิดเหตุอุบัติเหตุครับ
เป็นลมค่ะ
มีคนทำจักรยานลงครับ ดูครับ
ลมค่ะ เราไม่ได้ทำจักรยาน
ก็เลยบอกขี่สุยาน
นี่ครับหน้าคนทำจักรยานล้มครับ
นู่นนะคะอยู่ข้างหลังนะคะ บ้านไปใจอยู่
นี่นะครับเป็นหนองน้ำ
เป็นแบบ
ไหน
สถานที่อยู่ใจนะคะ
ใช้บัว
ไหนบัววะ ไหนบัว
นั่นเด้
นี่บ่บัวบัวเข้ามาเบิ่งแค่นี้บ่ เข้ามาเบิ่งบัวแค่นี้บ่
เอ้ยบัว บัวมีแค่นี้เองเหรอ
คุณพระคุณนะเพื่อนผัวผัวอยู่พุ่น
ไหน โอ้
ชมเก่งในเบื่อเขาขอบอก
นี่คือนายบัลลี่นะครับ มันคือบรรยากาศครับ
นี่คือ เอ่อชื่อว่าคนสวยค่ะ
อุ้ยเหี้ย
มันจะไม่หล่มป่องเหรอโทรศัพท์เรา
ว่าว่าที่แฟนหมอนะคะ
ไป
น่ะ
ว้าย
ไปชมวิวกันเลยนะครับ
ตัดภาพมาจากที่เราชมวิวนะครับ ก็มานั่งเล่นกันนิดหน่อยนะครับ อือหือ อายุขนาดนี้แล้ว ยังเล่นเป็นเด็กไปได้ ไอ้แก่สองคนนี้ครับ <laughs> ดูดูครับ นี่ก็เป็นแก่อีกสองตัวนะครับ ที่เราเจอระหว่างทางนะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนกลับบ้านนะครับ บอกเลยว่าสนุกมาก สุดท้ายงานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลานะครับ ขอบคุณครับ
จบคลิปแล้วครับ
ก็ไม่ไปจะ